นี่คือหลุมอุกกาบาตที่ลึกมาก ในค่ำคืนหนึ่ง มันกลืนกินคนทั้งหมู่บ้าน 750 คน มีเพียงหญิงตั้งครรภ์คนเดียวที่รอดชีวิต แต่เด็กเกิดมาพร้อมกับความพิการ เห็นฉากนี้แล้วรีบกดหัวใจกดติดตาม เฒ่าขอทานกอดขาผมไม่ยอมปล่อย พร้อมบอกว่าเขาคือเด็กที่รอดชีวิตในคืนนั้น เพราะเขาเห็นผมเอาชนะพลังหยานเซิงได้ เขาคุกเข่าขอร้องอ้อนวอนให้ผมช่วย หลังจากนั้นเขาเอากระดาษที่เต็มไปด้วยข้อความให้ผมดู หลุมที่กลืนกินคนทั้งหมู่บ้าน มันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ แท้จริงแล้วเป็นการสมรู้ร่วมคิดของกลุ่มสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ในปี 1976 ทีมสำรวจทรัพยากรมาถึงหมู่บ้านของพวกเขา ทีมสำรวจบอกหัวหน้าหมู่บ้านว่า หมู่บ้านนี้มีแร่หายาก จะมีการเวนคืนที่ดินบางส่วน และให้ชาวบ้านออกจากหมู่บ้าน ต้องสร้างถนนตัดผ่านซงชูกัง เมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ซงชูกังเป็นสุสานของบรรพบุรุษ ทั้งสองฝ่ายก็ทะเลาะกัน ในที่สุดทีมสำรวจถูกชาวบ้านไล่ออกจากหมู่บ้านไป หลังจากนั้น เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้าน มีฝูงหมาป่าและหมูป่าปรากฏตัวขึ้นในสุสานของบรรพบุรุษ และกินกระดูกในหลุมฝังศพ เมื่อชาวบ้านเห็น จึงนำพลั่วออกมาตีพวกมัน แต่ไม่ว่าชาวบ้านจะทำร้ายมันยังไง สัตว์ประหลาดเหล่านี้ก็ไม่ตาย สุดท้ายชาวบ้านทำได้แค่ขับไล่พวกมันให้พ้นจากหมู่บ้าน แต่สัตว์ป่าเหล่านี้ไม่ได้ออกไป แต่พวกมันกลับวิ่งเป็นวงกลมรอบหมู่บ้าน เมื่อทุกคนคิดว่ามันแปลก มีเสียงระเบิดดังมาจากซงชูกัง ตามด้วยน้ำป่าไหลทะลักลงมา แป๊บเดียวหมู่บ้านจมบาดาล เมื่อทุกคนปีนหนีขึ้นไปบนหลังคาบ้าน วินาทีนั้นบ้านเริ่มสั่นสะเทือน และมีเสียงระเบิดดังขึ้นอีกรอบ ทั้งหมู่บ้านเต็มไปด้วยควันสีขาวหนาทึบ เมื่อควันหายไป มีหลุมอุกกาบาตขนาดยักษ์ปรากฏขึ้น หลุมเหมือนปากยักษ์กลืนกินคนทั้งหมู่บ้าน ตามคำกล่าวของนักบวชที่ล่วงลับไปแล้ว มีคนที่จงใจใช้พลังหยานเซิงทำมันขึ้นมา เมื่อฟังคำเฒ่าขอทานแล้ว ผมรู้สึกสงสารเขามาก คนกลุ่มนี้เลวมากใช้คนเป็นเครื่องสังเวย ผมถามกลับไปว่า มีเงื่อนงำหรือข้อพิสูจน์ว่าคนกลุ่มนั้นใช้พลังหยานเซิงไหม เฒ่าขอทานหยิบรูปถ่ายให้ผมดูแล้วพูดว่า ในช่วงเวลานั้นตอนที่พวกเขาเข้ามาสำรวจ เคยถ่ายรูปด้วยกันไว้ เห็นภาพแล้วตกใจ คนที่ฆ่าคนทั้งหมู่บ้าน คือคนเดียวกันกับคนที่ฆ่าครอบครัวผมตาย